ก็บ่ได้ห่วงทวงไอ้ยังวุ่นวาย
Good morning เราเพิ่งลงมาเราพักเมื่อคืนเราพักที่ยอดเขา เขาเห็นต้นกาแฟยัง เคยเห็นไหม ที่นี่เขามีปลูกกาแฟนะเนี่ย ชี้เขาดูสิ ต้นกาแฟเป็นยังไง โอ้ดูนี่ ดอกอะไรเนี่ย มีใครรู้จักบ้าง
ปากแดงๆจะไว้ใจ
กินได้นะต้น
ดาราเปล่า
ได้กา
ไม่ใช่นะ
หน้า
แต่แปลกนะเขาปลูกปลูกเป็นแบบสวยมากเลยเป็นดงเลย
สวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานหวานๆจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจ
แต่นี่รู้นี่ต้นดอกขิง แม่ชอบแม่
จะไว้ใจ
โหนี่ก็สวยนะ ดูดิ
ใช่
นี่ดอกสีเหลืองเนี่ย
จะไว้ใจได้กา ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจ
เฮ้ยมา มาดูน้ำตกแล้ว
แก้มขาวๆจะ
<laughs> คนเขานึกว่า เราจะเข้าไปใช้บริการบ้านครับ
หวานจะไว้ใจได้
<laughs>
ใส่เอวลอยจะไว้ใจ
หวัดดีเจ้า
ได้กา สั้นๆจะไว้ใจ
ที่นี่เป็นโฮมสเตย์ไหมครับ คืนเท่าไหร่ครับ
ใจ
อ๋อ คนละห้าร้อยห้าสิบรวมอาหารเช้า
เอ่อแนะนำนะคะ บ้านพักชื่อเฮือนนิคมกะมาลีค่ะ ใช่ค่ะอ่า ราคาคนละห้าร้อยห้าสิบรวมอาหารเช้าค่ะ
จะมีเนี่ย จุดไฮไลท์ก็คือมีน้ำตกนะสวยมาก
ค่ะมีติดลำธารค่ะ
ข้างลำธาร
ค่ะ
มีโขดหินใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ที่พักสงบ
แนะนำเป็นทางเลือกค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่เซเว่นประจำหมู่บ้าน อันนี้เปิดเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมง มีทุกอย่าง แม่กำปองมีเซเว่นนะจ๊ะ ร้านนี้เก๋ไก๋มากอยู่ตรงสามแยกวุ่นวาย มีขายทุกอย่าง
และลูกชายเขาก็
<laughs>
เท่มาก
บันไดธรรมชาติมากเจ้า ธรรมชาติสุดๆคืนสู่ดินน้ำลมไฟเลย <laughs> ที่เนี่ยมีร้านกาแฟน่ารักน่ารักหลายร้านเลย มาเดี๋ยวมาลองสัมภาษณ์กาแฟพื้นเมืองของที่นี่กัน เมื่อกี้เราเห็นต้นกาแฟของแม่กำปองแล้วนะจ๊ะ อันนี้เราก็จะมากินกาแฟของ กำปองคอฟฟี่ ตามมาครับไปอุโบสถกลางน้ำกัน ที่เป็นอุโบสถกลางน้ำ ที่ เป็นอุโบสถกลางน้ำ ที่นี่จะไม่มีสะพาน เพราะเขาถือว่าถ้ามีแล้วเนี่ย จะจะไม่ศักดิ์สิทธิ์เขาก็เลยเป็นหินธรรมชาติให้เรา เดินเลาะข้ามมาแล้ว น้ำเนี่ยสังเกตว่าน้ำจะไม่ลึกมาก ข้ามมาเนี่ยถ้าเป็น เอ่อนุ่งจีวรพระก็ผ้าจีวร พระก็จะไม่เปียก เป็นธรรมชาติที่สวยงามมาก เดิมทีเนี่ยอุโบสถก็จะเป็นเรือน ไม้เล็กๆทีนี้ก็ เขาก็มีการบูรณะ เนี่ย